สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับใครครับ
ช่องเตี่ยพาเที่ยว
เตี่ยพาเที่ยว โอ้โห นี่ครับ เปิดรายการด้วยน้องปื้มลูกชายนะครับ ก็เดินมานะครับ มาอยู่ที่อะไรนะ Lake Heaven นะครับ เพราะว่าที่นี่คือสวรรค์ของ นักเที่ยวจริงๆนะ เพราะว่าอะไร นู่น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 มุมนู้นก็คือ สวนน้ำลอยฟ้านะครับบอกว่า
ลอยน้ำ
เออลอย เออไม่ใช่ลอย ลอยฟ้าลอยน้ำ เขาบอกว่าที่นี่เป็นมัลดีฟน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ เราก็ได้มาหนึ่งหลังนะครับ อยู่ เดี๋ยวพาไปชมในห้องกันนะครับ นี่บรรยากาศ นี่แล้วเห็นวิวไหมโอ้โห สุดยอดนะ เมฆหมอกฟ้าฝน ตอนนี้ฝนเริ่มเบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยววิ่งเล่นน้ำกัน นี่สไลเดอร์ จัดเต็มนะฮะ แต่ปิดกี่โมงนะหกโมงเย็นนะ
หกโมงเย็นแล้วก็เดี๋ยวมีแพเปียกด้วย
มีแพเปียกฟรีนะครับ cover อยู่ในนี้ ค่าใช้จ่ายก็คนละเท่าไหร่พันหก
หัวละพันหก
พันหกหัวละนะ แล้วก็เด็กเนี่ยครึ่งราคา ห้องก็สวยนะ ใช้ได้นะครับ อยู่บนแพนะครับ นอนโยกเยกนิดนึงนะ ประมาณนี้ อ่ะ พาดูห้องน้ำหน่อย
พ่อเดินระวังระวังหน่อย
อ๋อ นี่ก็เป็น shower อย่างนี้นะครับ แบบนี้ โอเคเนาะ โอเค น่าสนุกครับ แล้วก็รวมอาหงอาหารหมดนะเอนะ
อาหารสามมื้อ
มี อาหารสามมื้อก็คือ ก็คือเราเลือกมื้อเย็นอะนะครับ มื้อเย็นนะครับ แล้วก็มื้อเช้า แล้วก็มื้อเที่ยงพรุ่งนี้ก่อนกลับกินอีกนะครับ สามมื้อจัดไป รวม cover หมดครับ ก็แนะนำว่าควรมาตั้งแต่บ่ายๆนะ ผมว่ามันมีอะไรทำเยอะมากเลย เดี๋ยวพาเปิ้ลไปวิ่งเล่นสไลเดอร์กันครับ